ภายหลังจากตำรวจปิดคดีฆ่านางสาวนิโคโซเว่นไวคอบอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ชาวสวิตเซอร์แลนด์ รองหัวหน้าพิธีการทูตของสมัชชาสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและเลขาธิการสมาคมอดีตสมาชิกวุฒิสภาสวิตเซอร์แลนด์เหตุเกิดที่บริเวณน้ำตกโตนอ่าวยนตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตต่อมาชุดสืบสวนจับกุมตัวนายธีรวัฒน์หรือบังหลีท่อทิพย์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นช่างแอร์อยู่ในพื้นที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตให้การรับสารภาพว่าเห็นผู้ตายลงเล่นน้ำแล้วเกิดอารมณ์ทางเพศและต้องการชิงทรัพย์ สิบนาฬิกาของวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้นพร้อมด้วยพลตำรวจโทกิตรัตน์พันเพชรร่วมกันแถลงผลการจับกุมนายธีรวัฒน์ท่อทิพย์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีอยู่บ้านเลขที่ สิบเอ็ดทับเจ็ด หมู่ สาม ตำบลป่าคลอก อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ตผู้ต้องหาคดีฆ่าชิงทรัพย์นางสาวนิโคโซเว่นไวคอบอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีนักท่องเที่ยวในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เสียชีวิตที่น้ำตกโตนอ่าวยนตำบลวิชิตโดยผู้ต้องหาจนมุมต่อพยานหลักฐานและยอมรับสารภาพผิดเองยืนยันไม่ใช่การจับแพะพลตำรวจตรีนันทเดชย้อยนวลรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดกล่าวว่าผู้เสียชีวิตเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครบกำหนดอนุญาตอยู่ในประเทศวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมในระหว่างที่พักในภูเก็ตไปท่องเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดใกล้เคียงเมื่อวันที่ สาม สิงหาคมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีผู้เสียชีวิตออกจากโรงแรมเดอะมอริงบริเวณอ่าวยนตำบลวิชิตเดินเท้าไปตามถนนมุ่งหน้าไปยังน้ำตกโตนอ่าวยนแล้วไม่ได้กลับออกมาจากที่เกิดเหตุอีกจากข้อมูลกล้องวงจรปิดบริเวณทางขึ้นน้ำตกพบผู้ต้องสงสัยคือนายธีรวัฒน์ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงหมายเลขทะเบียนขอไข่มอม้าขอไข่สี่เก้าสามภูเก็ตขึ้นไปก่อนผู้เสียชีวิตประมาณ สิบสอง นาทีและอีกประมาณ สาม ชั่วโมงผู้ต้องสงสัยขี่รถกลับลงมาพลตำรวจตรีนันทเดชกล่าวอีกว่าตำรวจคุมตัวนายธีรวัฒน์มาซักถามให้การรับว่าเป็นบุคคลที่ปรากฏอยู่ในภาพวงจรปิดตรวจตามร่างกายพบร่องรอยบาดแผลที่เพิ่งเกิดใหม่หลายแห่งกระทั่งยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือฆ่า ก่อนหน้านี้ขึ้นไปหากล้วยไม้ป่าและของป่าที่น้ำตกโตนอ่าวยนขณะเดินกลับลงมาพบผู้ตายเปลือยกายท่อนล่างอยู่ริมธารด้านข้างมีกระเป๋าเป้สีดำหวังประสงค์ต่อทรัพย์เข้าไปรัดคอแต่ผู้ตายขัดขืนเกิดการกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันและตกลงไปในน้ำทั้งสองคนจากนั้นจับหัวกดน้ำจนเสียชีวิตแล้วใช้ผ้าใบมาปิดคลุมร่างและใช้ก้อนหินทับหรือค้นกระเป๋าเป้ได้เงินสามร้อยบาทแล้วหลบหนีกระทั่งถูกตำรวจจับกุมตรวจสอบประวัตินายธีรวัฒน์เคยถูกจับที่สภ.ฉลองจังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามในความผิดครอบครองยาเสพติดให้โทษโดยผิดกฎหมายศาลพิพากษาลงโทษจำคุกเก้าเดือนปรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทโทษจำคุกรอลงอาญาสองปีอยู่ระหว่างคุมความประพฤติหนึ่งปีจากนั้นพลตำรวจตรีนันทเดชโทรศัพท์โฟนอินคุยกับนายธีรวัฒน์ที่ถูกควบคุมตัวอยู่อีกห้องมีภรรยาและทนายความร่วมรับฟังอยู่ด้วยนายธีรวัฒน์บอกว่าช่วงก่อเหตุต้องการเพียงทรัพย์สินของผู้ตายเท่านั้นไม่คิดว่าจะทำให้ถึงแก่ชีวิตเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบและอยากกราบขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตกับเหตุการณ์ที่ได้กระทำลงไปขอโอกาสคนไทยทั้งประเทศยกโทษให้ด้วยตนสำนึกผิดแล้วด้านพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขกล่าวเป็นภาษาอังกฤษถึงครอบครัวผู้สูญเสียว่าในนามสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยากแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการสูญเสียในครั้งนี้คงไม่มีอะไรจะมาทดแทนกับการสูญเสียในครั้งนี้แม้ว่าตำรวจจะพยายามติดตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีได้ก็ตามตำรวจจะทำหน้าที่รักษากฎหมายรักษาความสงบเรียบร้อยปกป้องและพิทักษ์ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวตลอดไปและอยากให้มีนักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวในประเทศไทยไม่ใช่เฉพาะที่จังหวัดภูเก็ตเท่านั้นต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพันตำรวจเอกเสริมพันธ์สิริคงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตนำกำลังตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตควบคุมตัวนายธีรวัฒน์หรือบังหลีท่อทิพย์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่น้ำตกโตนอ่าวยนตำบลวิชิตเป็นจุดที่นายธีรวัฒน์ลงมือฆ่านางนิโคลในลำธารน้ำตกห่างจากทางขึ้นประมาณเจ็ดร้อยเมตรจุดแรกหน้าป้ายน้ำตกเป็นจุดจอดรถจักรยานยนต์จากนั้นเดินขึ้นบริเวณน้ำตกเป็นจุดที่สองเพื่อไปหาของป่าส่วนจุดที่สามบริเวณลำธารจุดก่อเหตุฆ่านักท่องเที่ยวภายหลังทำแผนเสร็จนายธีรวัฒน์พูดเพียงสั้นๆว่าผมขอโทษตำรวจจะนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังต่อศาลในวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มีรายงานจากชุดสืบสวนภายหลังบังหลีรับสารภาพว่าฆ่าชิงทรัพย์เพราะจำนนต่อหลักฐานถึงแม้ในช่วงแรกจะโกหกแต่ถูกชุดสืบสวนจับพิรุธได้ทุกข้อ สุดท้ายเจ้าหน้าที่ให้ถอดเสื้อผ้าเพื่อตรวจร่างกายนอกจากบาดแผลที่เป็นรอยครูดกับหินระหว่างทำร้ายแหม่มผู้ตายและรอยข่วนตามตัวแล้วเจ้าหน้าที่พบว่าบังหลีเพิ่งโกนขนเพชรออกหมดในลักษณะเกลี้ยงเกลาเมื่อเจ้าหน้าที่ถามว่าโกนทำไมเมื่อไหร่แต่บังหลีไม่ยอมตอบเชื่อว่าคนร้ายน่าจะรู้ว่าอาจจะถูกจับตรวจขนเพชรเทียบเคียงเลยโกนทิ้งทั้งนี้อยู่ระหว่างรอผลตรวจช่องคลอดของผู้ตายว่าถูกละเมิดและผลตรวจ ดี เอ็น เอ รวมทั้งมีน้ำอสุจิหรือไม่ขณะนี้ถูกส่งไปตรวจที่กรุงเทพแล้วมีร่องรอยถูกล่วงละเมิดจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไป สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลจังหวัดภูเก็ตอ่านคำพิพากษาคดีหมายเลขดำที่ยอยักษ์ สองหนึ่งสองหนึ่งทับสองห้าหกสี่ หมายเลขแดงที่ยอยักษ์ หนึ่งห้าเก้าทับสองห้าหกห้า พนักงานอัยการจังหวัดภูเก็ตโจทก์นายธีรวัฒน์ ท่อทิพย์จำเลยเรื่องความผิดต่อชีวิตลักทรัพย์พระราชบัญญัติเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเสพโดยคดีนี้พนักงานอัยการโจทก์ฟ้องว่าเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลากลางวันจำเลยกระทำอนาจารนางนิโคโซเว่นไวคอบผู้เสียหายซึ่งเป็นบุคคลอายุกว่า สิบห้า ปีพยายามข่มขืนกระทำชำเราและฆ่าแล้วซ่อนเร้นศพของผู้ตายด้วยการนำพลาสติกสีดำมาปิดคลุมศพและลักเอาเงินสามร้อยบาทซึ่งอยู่ในกระเป๋าของผู้ตายไปและข้อหาจำเลยเสพเมทแอมเฟตามินและเสพกัญชาจำเลยให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาซึ่งศาลเห็นว่าการที่จำเลยใช้แขนล็อกคอผู้ตายทางด้านหลังและกดศีรษะของผู้ตายลงไปในน้ำจนผู้ตายหมดสติจำเลยย่อมเล็งเห็นผลว่าอาจทำให้ผู้ตายถึงแก่ความตายได้และเมื่อถึงแก่ความตายจึงถือว่าจำเลยมีเจตนาฆ่าผู้ตายศาลจึงพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งเก้าเก้า สองแปดแปด สามสามสี่ ประมวลกฎหมายยาเสพติดมาตรา หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งหกสอง ฐานฆ่าผู้อื่นให้ประหารชีวิตจำเลยรับสารภาพลดโทษให้กระทงละกึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดแปด ประกอบมาตรา ห้าสอง วงเล็บสอง ฐานฆ่าผู้อื่นให้จำคุกตลอดชีวิตเมื่อรวมทุกกระทงแล้วให้จำคุกตลอดชีวิตสถานเดียวริบของกลางยกฟ้องข้อหาพยายามข่มขืนและข้อหากระทำอนาจารโดยในการอ่านคำพิพากษาสามีผู้ตายและบุตรชายผู้ตายอีกสองคนร่วมฟังคำพิพากษาผ่านระบบออนไลน์จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์และได้กล่าวขอบคุณศาลจังหวัดภูเก็ตพนักงานอัยการจังหวัดภูเก็ตและเจ้าพนักงานตำรวจที่ช่วยกันสืบสวนจับกุมคนร้ายจนได้ตัวจำเลยมาลงโทษ